สวัสดีครับผมต่อเชียงใหม่นะครับ จากเว็บกันขโมยรถ ดอท คอม เนาะ วันนี้วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกเนาะ วันนี้มาติดคันที่สองนะวันนี้ Zoomer X สีขาวเนาะนี่ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว ตามที่โจรขโมยกันนะครับเขาใช้เหล็กแหลมๆนะครับ แทงรูกุญแจ บิดรูกุญแจเลยพังเขาเลยสตาร์ทรถหนีไปเลยเนาะ ดังนั้น อ๋อพวกผู้ติดเขาเลยทำที่ปิดรูกุญแจไว้ เดี๋ยวเราจะกดมากดล็อกปุ่มล็อกสองครั้งนะครับ ตึ๊กๆถ้าใครโดนรถเรานะครับ รถมันจะไม่ร้อง จะไม่รบกวนชาวบ้านเนาะ ของผมจะร้องต่อเมื่อมีคนใช้กุญแจผี สมมุตินี่เป็นกุญแจผีนะครับ แทงรูกุญแจไป แทงปุ๊บ บิด บิดปุ๊บ สตาร์ทไม่ติดนะครับ บิดครับ ก็ไม่หยุดนะครับ จะหยุดต่อเมื่อ จะหยุดต่อเมื่อปลดล็อกที่รีโมทเท่านั้นเนาะ แต่การขโมยเรากันน้ำนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราไม่ลองกันละ เดี๋ยวจะมาสั่งสตาร์ทที่รีโมทให้ดูนะครับ กดสองครั้ง รถติดเลยนะครับ อ่า แล้วก็ขับรถไปเลย การขโมยผมกันน้ำนะครับ ขี่รถตากฝนได้หมดเนาะ การขโมยทั่วไปขี่รถตากฝนปุ๊บน้ำเข้าก็พังเนาะ เดี๋ยวจะมาสั่งสตาร์ทที่รีโมทให้ดู เดี๋ยวเราจะมากดสตาร์ทอีกทีนะ รถติดเลย ให้ดับเครื่องกดปุ่มปลดล็อก ถ้าสมมุติเราลืมล็อกรถนะครับ เดี๋ยวรีโมทเรากันน้ำไว้ก่อนเนาะ ถ้าสมมุติเราลืมล็อกรถนะครับ มีคนใช้กุญแจผี แทงรูกุญแจเราไป แป๊บนึงครับ เขาสตาร์ท เราลืมล็อกรถนะครับ เขาสตาร์ทรถ เขาสตาร์ทรถไป เฮ้ย เราเห็นพอดีระยะร้อยเมตร เฮ้ย มีคนขโมยรถเราไป ให้เรากด กด กด กดปุ่มล็อกที่รีโมทนะครับ รถจะดับเองภายในสิบวินะครับ รถ รถ รถจะดับนะ ร้องไม่หยุดนะครับ กดร้องต่อเมื่อ การขโมยราคาพันสองนะครับ เอ้ยพันสามนะครับ รับประกันให้หนึ่งปีนะครับ วันนี้มันมาติดหน้าร้านผมเลยเนาะ ไม่รถอยู่ที่รถใหม่อยู่เนาะ ไม่รถอยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบกิโลเนาะ คันตะกี้สามร้อยกิโลนะ คันนี้ เอ้ยร้อยหกสิบโล อันนี้ คันนี้สี่ร้อยเจ็ดสิบโลเนาะ วันนี้วันที่สิบห้ากุมภาพันธ์ห้าหกสิบอีกคันเนาะ โอเคครับ ขอบคุณครับ